ใช่ไหมคะ เข้ามาหมดแล้วรบกวนทุกคนเปิดหน้ากล้องให้คุณครูหน่อยค่ะ เปิดหน้ากล้องให้ครูเก็บภาพหน่อย เพราะว่ามันครึ่งชั่วโมงละ ว้าว คุณชายเฟิร์สหน้าตาเอิบอิ่มมากเลยลูก <laughs> เฟิร์สทำหน้ายิ้มหน่อยดิ เฟิร์สดูไม่ค่อยอินกับคำพูดครูเลยอะเอ้ยอ่ะสาวๆโผล่หน้า ใครเรียนด้วยกันโผล่หน้ามา พร้อมค่ะ เก็บภาพนะคะ หนึ่ง สอง โอเค สักครู่นะลูก ขอเวลาคุณครูเก็บภาพแป๊บ เด็กๆหายใจได้นะลูก เดี๋ยวหนูไม่หายใจเดี๋ยวหนูจะแย่เอานะจ๊ะ นะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บเดี๋ยว Word ครูไม่เปิดสักที เดี๋ยวเด็กๆช่วยกันทำนะลูก เด็กๆช่วยกันทำ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ไปให้ เอาใบงานภาษาจีนเลย เราเป็นการเรียนคอมพิวเตอร์แบบ bi language มาก คือหลายเลยแหละ เป็นภาษาอะไรอะ multi ไม่ใช่ bi อย่างเดียว multi language เลย อ่ะ
ครับเมื่อกี้โทรศัพท์ผมตกครับ
อะไรครับ
เมื่อกี้โทรศัพท์ผมตกครับ
ดีใจด้วยครับ จะได้ซื้อใหม่ครับ ทุกคน ทุกคนแสดงความดีใจกับตาหน่อย เย้ ตาได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว ใช่ไหม บ้านคนมีตังค์ซื้อไปเถอะลูก
โอ้มันแปลก
อ่ะ เดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์ คุณครูส่งลิงก์ไปให้ อ่ะ เด็กๆ ครูให้เวลาทำ3 นาที คลิกลิงก์ทำเลยเร็ว ให้เวลา3 นาที ลุยเลยค่ะ ใบงานภาษาจีนครูเมื่อกี้เนี้ย ทำนะคะ ทำนะคะ ไม่มั่วมานะลูก ห้ามมั่ว อ่านมา ว่าหนูจะเอาข้ออะไรดีเนาะ อ่ะ ทำมาเลยค่ะ เด็กๆ ลุย กำลังเรียนอยู่ค่ะพี่ นั่งอยู่ฝั่งนี้ อ่ะ เร็วค่ะ เร็วค่ะ เสร็จแล้วส่งสัญญาณยกมือใส่หัวใจ โน่นนี่นี่นั่นให้คุณครูเลยนะคะ คุณครูจะได้ดูว่าใบงานของเด็กๆเนี่ยทำแล้วมันเผื่อเด็กๆอ่ะจะได้เก่งภาษาจีนไง กลับมาสอนคุณครูด้วยเนาะ คุณครูได้เฉพาะในส่วนของใบงานน่ะ ถ้าเป็นภาษาอื่นก็ได้บ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง เสร็จยังคะ ไม่น่านานนะลูก ไม่น่านานเลย เร็วค่ะเด็กๆ เร็วเร็วเร็ว เสร็จยังเสร็จยัง เสร็จยัง อ้าวสาวๆส่งเสียงแต่ลืมเปิดไมค์สาวๆส่งเสียงแต่ลืมเปิดไมค์คุณครูไม่ได้เล่นฟิลเตอร์เลยอ่ะ
ครูครับผมเสร็จแล้วครับจะได้0 คะแนนครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ไม่เท่ไม่เข้ากับหน้าครูเลยอ่ะไม่โอว่ะ ไม่โอไม่โอไม่โอ ได้เท่าไหร่สาวๆได้เท่าไหร่
ได้ 3 คะแนน
โอเคไม่เป็นไร
3 คะแนน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไม่ได้เน้นให้หนูรู้จักหัดคิดเป็นแบบฝึกลูกเป็นแบบฝึก เดี๋ยวถ้าเก็บคะแนนเดี๋ยวจะบอก เสร็จยังเสร็จหมดทุกคนยังคะ เสร็จหมดทุกคนหรือยัง สนุกอะเหมือนเด็กอะครูเริ่มเหมือนเด็กอะหาอะไรเล่นอีกแล้วเนี่ย <laughs> เน่เน่เน่เอาอ่านหลัง background ครูเขียนว่าอะไร
เหงาจังพูดคนเดียว
ฉะนั้นเด็กๆอย่าปล่อยให้ครูเหงาต้องมาช่วยครูตอบอย่าปล่อยให้ครูเหงาคนเดียวไม่ได้ห้าม ห้ามครูเหงาจังพูดคนเดียวไม่ได้ อ่ะโอเค เฟิร์สเอ้ยเฟิร์สยูฮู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 เฟิร์สอยู่ไหนวะ อ่ะ จะได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันซิเป็นยังไงบ้าง ว้าว ได้มากสุดคือ 2.5 2.5 ใช่ไหม สิ่งที่ครูจะฝาก เด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะส่งไปในเฟซอีกรอบนึง นะคะเด็กๆทำจนกว่ามันจะได้เท่าไหร่ เด็กๆทำจนกว่ามันจะได้เท่าไหร่คุณครูต้องการเต็ม
จะได้ 10ค่ะ
ใช่คุณครูต้องการแบบเต็มเลยอะ ทำจนกว่าจะได้เต็ม ทำมาเลยกี่ครั้งก็ได้แต่เดี๋ยวหลังจากเลิกเรียนนะหลังจากเลิกเรียนนะเดี๋ยวคุณครูส่งให้ทีนึง นะคะเอาให้ทำจนกว่าจะ
ครูคะแล้วหลังเลิกเรียนต้องแยกกันเปล่าคะ
ไม่ต้องช่วยกันได้ ช่วยกันได้ช่วยกันทำให้ได้10ให้ได้แล้วก็เขียนชื่อมานะลูกเขียนชื่อของทุกคนมาเลยนะ เว้นคนนี้คนนี้คนนี้เขียนมาเลยคุณครูได้รู้ว่าหนูทำกิจกรรมที่ครูสั่งให้ทำละเรียบร้อย นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู เราจะมาดูใบงานตัวต่อไปเราจะมาช่วยกันทำใบงาน ผิดไม่เป็นไรให้เราได้คลุกคลีกับใบงานให้ได้เยอะที่สุด นะคะคลุกคลีกับใบงานให้ได้เยอะที่สุด เดี๋ยวหาคำสั่งก่อน นี่ อันนี้ดีกว่า เลิศเลอ perfect เลิศเลอ perfect อันนี้ อ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาเลยพร้อมแล้วนะ เรามาช่วยกันเลยเรามาช่วยกันเดี๋ยวนี้ อ่ะใบงานอันนี้ เรื่องของกลุ่มคำสั่งอีกแล้วเรื่องของกลุ่มคำสั่ง Scratch อีกแล้วกลุ่มคำสั่งมี6ตัวในนี้คือควบคุมเหตุการณ์เคลื่อนไหวรูปลักษณ์ตัวดำเนินการตรวจจับ มาอีกแล้วเห็นไหมคะคำสั่งที่นักเรียนเห็นบ่อยมาก บ่อยมากๆเลยค่ะ ทุกโปรแกรมที่เขียนขึ้นมาจะต้องมีคำสั่งตัวนี้ตลอดใช่ไหมคะ จะต้องมีเมื่อคลิกถ้าไม่มีมันจะทำงานไม่ได้เพราะมันจะไม่รับคำสั่งคลิกของเรา นะคะมันจะไม่รับคำสั่งคลิกของเรานะคะหนูต้องใส่เครื่องหมายเวลาหนูเขียนถ้าคุณครูให้เขียนโปรแกรมส่งหนูต้องใส่เมื่อคลิกทุกครั้งนะคะ ใส่เมื่อคลิกทุกครั้ง อ่ะเรามาดูใบงานกัน เขาให้เราเอาหมายเลข ใช่ไหม จากภาพหมายเลขดังกล่าวอยู่ในกลุ่มคำสั่งใดอ๋อเขาให้เราพิมพ์เข้าไป เขาให้เราพิมพ์เข้าไป เรามาช่วยกัน คำสั่งที่หนึ่ง คำสั่งที่หนึ่งเมื่อคลิกเนี่ย มันอยู่ในกลุ่มอะไรคะ มันอยู่ในกลุ่มอะไรคะ
ควบคุมค่ะ
อ่ะอยู่ในกลุ่มควบคุมเอามาช่วยกันตอบนะ ถูกผิดเราไม่รู้อ่ะควบคุม สุกัสตอบแล้วข้อ2เปลี่ยนฉากหลังเป็น bedroom 3ไหนตอบคุณครูซิ bedroom bedroom ภาษาอังกฤษบอก bedroom ภาษาไทยคืออะไรคะ ภาษาอังกฤษ bedroom ภาษาไทยคืออะไรคะ เอ้า ทำไมเงียบอ่ะ bed แปลว่าอะไร
รูปลักษณ์ครับ
เอ้ยรู้แล้ว
ห้องนอนครับ
คุณครูถามว่า bedroom คืออะไรอะแต่ตาตอบมาแล้วข้อนี้ตาจะเอารูปลักษณ์อะมาเลยครูก็หูไวหัวไวพิมพ์เลยเหมือนกัน bedroom คือห้องนอนคำสั่งที่2ไปแล้วคำสั่งที่3ทำซ้ำ ทำซ้ำอยู่ในกลุ่มอะไร ทำซ้ำอยู่ในกลุ่มอะไร ทำซ้ำอยู่ในกลุ่มอะไรเร็ว เร็วทำซ้ำอยู่ในกลุ่มอะไรใครยังไม่ได้พูดตาพูดแล้วสุกัสพูดแล้วข้อ3ทำซ้ำอยู่ในกลุ่มอะไรคะ เร็วแย่งพูดมาเลยค่ะถูกผิดไม่ว่าค่ะ
เคลื่อนไหวค่ะเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวค่ะ
เคลื่อนไหวค่ะ
อ้าวเคลื่อนไหว ข้อ4ค่ะเคลื่อนที่19กลุ่มอะไรคะ เคลื่อนที่19อยู่ในกลุ่มอะไรคะ เร็วเร็วเร็ว เอาเร็วค่ะ
ครูคะเปลี่ยนได้ไหมคะ
ได้ค่ะข้อ3คืออะไรคะ
ข้อ3คือตัวดำเนินการค่ะ
โอเค ตัวดำเนินการ ดูดำเนินการ4คืออะไร
4คือเคลื่อนไหวค่ะ
4คือเคลื่อนไหว5คืออะไรเอาคนอื่นมั่งเร็ว เงียบเลยฟุกเธอมาเรียนเธออย่าปล่อยให้ครูเหงาสิคะครูเธอต้องช่วยครูพูดสิคะเธอห้ามปล่อยให้ครูเหงาเพียงลำพังไม่ได้ค่ะ5คืออะไรฟุกเร็ว นักเรียนเรามาดูกันระหว่างข้อ2กับข้อ3มันเป็นสีเดียวกันไหมเด็กๆ เอ้ยไม่ใช่ข้อ2กับข้อ5มันเป็นสีเดียวกันไหม สีเดียวกันไหมลูกข้อ2กับข้อ5
สีเดียวกันครับ
โอเค
สีเดียวกันค่ะ
ข้อ2ข้อ5ข้อ7ข้อ8เนี่ยแล้วก็ข้อ10เนี่ยมันทำไม ดูดีๆ2 5 7 8 10สีเดียวกันไหม
เดียวกันค่ะ
สีเดียวกันฉะนั้นข้อ2ตอบอะไร
เดียวกันนะครับ
ข้อ2ตอบอะไร
ค่ะ
ครูไม่รู้นะว่ามันถูกหรือเปล่าแต่ด้วยทางทฤษฎี สีเดียวกันข้อ2ข้อ5ข้อ7ข้อ8ข้อ10แล้วข้อ3ข้อ6ข้อ9สีเดียวกันไหมคะ3 6 9
สี
สีเดียว
เดียวกันค่ะ
โอเคนี่คือหลักการนะคะถ้าผิดก็ผิดหมด หลักการมั่วๆ
เราเรียน
อ่ะทดสอบ เรามาดูกันความมั่วของเราจะบังเกิดผลหรือไม่ หรือเป็นการมั่วแบบ ปึ้ง <laughs> เด็กๆเห็นแล้วนะ ว่าเราผิดกลุ่มของอะไร กลุ่มของสีอะไรที่เราผิด สีอะไร สีอะไร ดูนะ ดูนะ จึ๊บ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 แน่ไม่บอกแล้ว
สี่
ปิด <laughs> ปิดอย่างรวดเร็ว ปิดอย่างรวดเร็ว อ่ะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำฟังดีๆนะ เดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วเนาะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำมีอยู่สองอย่าง คือใบงานภาษาจีนที่เป็นภาษาจีนเมื่อกี้อะที่ไอ้แมวมันเดินตั้งแต่จุด A ไปจุด B นะลูก ไอ้แมวน้อยเหมียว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 เดินไป A ถึง B อะลูก กับใบงานอันนี้ ใบงานแมวจากจุด A ถึง B ทำเป็นกลุ่มทำจนกว่าจะเสร็จทำจนกว่าไม่ใช่ทำจนกว่าคะแนนจะเต็ม แต่ใบงานอันนี้ ใบงานที่ครูกำลังจะส่งให้ใหม่ ใบงานที่ครูกำลังจะส่งให้ใหม่ทำเป็นเดี่ยวทำเป็นเดี่ยวนะ เข้าใจคำว่าเดี่ยวไหม เดี๋ยวครูจะลงในครูจะลงในเฟซให้นะ
เข้าใจ
ไปดูในเฟซเอานะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะลงในกลุ่มเด็กหนูต้องทำมาเลยนะ เดี๋ยวครูจะลงไปแบบนี้ เดี่ยวทำจนกว่าจะได้คะแนนเต็มนะลูก ถ้ามันได้ไม่เต็มทำอีกทำอีกทำอีกทำจนจะเต็มทำจนเต็มแล้วค่อยเลิกทำอ้าวครูจะพิมพ์ไปว่า เดี่ยวงานเดี่ยว แล้วครูก็ส่งลิงก์ไปชึบครูส่งไปแล้ว และครูส่งไปในเฟซแล้วนะ งานกลุ่ม งานกลุ่มในความหมายของครูคือนักเรียนเรียนด้วยกันมันจะมีหลายคนใช่ไหมคะ แต่ใครที่เรียนคนเดียวก็ไม่ต้องไปจับคู่กับเพื่อน ส่งเป็นคนเดียวนะคะ แต่ให้เข้าใจแบบคนที่เขาอยู่ด้วยกันน่ะอ่ะสองใบงานนี้ ลูกต้องทำให้ได้คะแนนเต็ม แล้วค่อยหยุด โอเคไหมคะ โอเคนะ เข้าใจนะ
ค่ะ
มีคำถามไหมคะ
อาจารย์
มีคำถามไหมคะ
ไม่มี ไม่มีค่ะ
ไม่มี แล้วประเด็นนะลูก เรื่องของโปรแกรม Scratch เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ใช้คำว่ายิ่งใหญ่มาก เยอะมาก ใช้บ่อยมาก เดี๋ยวต้องเขียนโปรแกรม เด็กๆทำแล้วเด็กๆอ่านมันบ้างนะลูก หนูต้องอ่านมันบ้าง แล้วหนูต้องทำความเข้าใจกับมันบ้างนะลูก แล้วทีนี้เราสอนในซูมเนี่ย เราจะสอนไปเร็วมากไม่ได้เลยนะคะ เพราะมันยังไม่ได้ทดลองทำ เดี๋ยวถ้าเด็กๆเริ่มได้เราก็จะได้ Scratch ใน ในคอมกันเลย ในคอมในออนไลน์กันเลยอะแบบไม่ใช่ในคอม ในออนไลน์เลยเราจะได้ Scratch ตอนนี้เราเรียนเป็นกระดาษทฤษฎีแห้งไปก่อน ฝึกว่ามันอยู่กลุ่มไหนไอ้นี่อยู่กลุ่มอะไรมันแปลว่าอะไรก่อนนะคะ อย่าลืมว่าคุณครูเขียนไปแล้วว่างานกลุ่ม ใครที่เรียนหลายๆคนช่วยกันทำได้เลย แต่อันไหนที่ครูเขียนว่างานเดี่ยว แยกทำ แยกทำทำและให้รู้ด้วยตัวเอง ไม่เอาหัวสมองเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนตอบอันนี้แล้วก็ตอบอันนี้ ถามว่าเรารู้เรื่องไหม เราไม่รู้ไม่ได้นะ หนูทำให้ได้เต็ม หนูต้องจำได้ หนูต้องเข้าใจมันด้วย หนูต้องรู้ว่า อ๋อ เฮ้ย สีนี้มันคือไอ้นี่เว้ย สีนี้มันต้องจำได้ เพราะเดี๋ยวเรียนในชั่วโมงต่อๆไป คุณครูก็จะส่งใบงานต่อไปเนี้ย พอเริ่มเรียนเยอะๆเนี่ย ครูจะ test ใบงานตลอดแหละ ส่งใบงานปุ๊บ หนูต้องทำกลับเลย ส่งใบงานปุ๊บ กลับ ส่งกลับมาเลยนะคะ ตอนนี้คุณครูบอกว่าทำจนกว่าจะได้เต็ม ทำไปเลยลูก ทำจนกว่าหนูจะเข้าใจ คุณครูไม่ค่อยนิยมให้หนูจำ แต่ให้เจอใบงานเยอะๆ มันจะเข้าหัวนะคะ ฝึกบ่อยๆ อ่ะ โอเค ไม่มีอะไรสงสัยเนาะ แต่คุณครูยังไม่ได้สั่งให้หนูเขียนเป็นคำสั่ง Scratch ส่งใช่ไหม ยังไม่ได้บอกใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยเขียนส่งแล้วกัน แต่วันนี้เอาใบงานแค่นี้ก่อน เอาเซิร์ฟก่อน แล้วเดี๋ยวครูจะสั่งทีหลัง คำสั่ง Scratch มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้ทำ คุณครูรู้แล้ว นักเรียนเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะ ว่านักเรียนจะต้องทำเป็นโปรเจกต์ชิ้นงาน เป็นโปรเจกต์งานสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณ หัวข้อเรื่องของ Scratch นี่เลย เรื่องของ Scratch เลย เป็นโปรเจกต์ เด็กๆรู้จักคำว่าโปรเจกต์งานไหมลูก
รู้จักค่ะ
รู้จักคืออะไรคะ โปรเจกต์งานคืออะไรคะ ทำเป็นโปรเจกต์คืออะไรคะ รู้จักคืออะไร ทำเป็นโปรเจกต์งานคืออะไร ที่คุณครูเคยให้ดูของโฟนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ นั่นแหละค่ะ เด็กๆ คุณครูจะให้เด็กๆทำเป็นโปรเจกต์งาน แต่คุณครูกำลังมองว่าจะให้หนูทำเป็นเล่มดีกว่าไหม เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน เราจะทำเป็นเล่มโปรเจกต์งาน หรือเราจะทำเป็นฟิวเจอร์บอร์ดสำหรับ present เลย เอาอะไรดี
ครูคะขออนุญาตนะคะ ถ้าใช้ฟิวเจอร์บอร์ดเราจะต้องทำเป็นกลุ่มหรือว่าเดี่ยวคะ
อยากให้มันเป็นงานเดี่ยวอะค่ะ เพราะว่าบางคนก็มีปัญหาเรื่องของการที่แบบ ไม่ค่อยทำงานอะ แล้วเดี๋ยวบางคนคือครูเข้าใจพวกหนูทำงานเป็นกลุ่มอะลูกแต่ว่าบางคนเนี่ยมัน ก็คือทำเป็นเดี่ยวอะครูจะได้ตัดสินง่ายๆอะไรง่ายๆไง เป็นกลุ่มเดี๋ยวมันก็จะแบบวุ่นวายกลายเป็นว่ามันไม่ใช่วิถี new normal ไม่ได้แบบเด็กไม่ได้อยู่บ้านกลายเป็นนักเรียนจะต้องไป บอกผู้ปกครองว่าไปทำงานกลุ่มกับเพื่อนไปทำงานกลุ่มกับเพื่อนอะ คราวนี้ความวุ่นวายก็บังเกิดแหละ ถ้าเป็นงานเดี่ยวเนี่ยบางคนคือยังกับคุณชายต้าเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมา ไปหาใครคุณชายต้าก็ทำที่บ้านอะไรเงี้ยใช่ไหมต้า ถูกต้องปะคะ
ครับ
แล้วอย่างน้อยคุณณชนนจะได้ทำงานส่งคุณครูเผื่อณชนนเขามีฝีมือณชนนทำงานกลุ่มเดี๋ยวไม่ได้โชว์ฝีมือใช่ปะล่ะกัส เดี๋ยวณชนนไม่ได้โชว์ฝีมืออ่ะกัสอ่ะ เฟิร์สเงี้ยต้องโชว์ฝีมือให้ครู ใช่ไหมคะ ทำเป็นยังไงดีจะทำลงเป็นฟิวเจอร์บอร์ด present หรือจะทำลงเป็นกระดาษดีคะทำเป็นเล่มดีคะเด็กๆ อ้าวเงียบ อ่ะ เอา
เล่ม เล่มค่ะ
อ่ะเป็นเล่ม
เล่นเป็นยังไงเล่า
เด็กๆดิว
เล่มเป็นยังไงคะ
เป็นเล่มก็คือเหมือนเล่มหนังสืออะเด็กๆเห็นสมุดวาดเขียนเล่มใหญ่ปะ
โอ้โอเค
ฟิวเจอร์บอร์ดดีกว่าค่ะ
ฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้
ยังฟังไม่จบเลยไอ้พวกนี้ สมุดวาดเขียนเล่มใหญ่เนี่ย คุณครูอยากได้ไซส์ของโปรเจกต์งานเนี้ยเท่ากับ เราเคยเจอที่เราจะทำ A4 แบบพับครึ่งใช่ไหม เอาดูที่ครูนะ เราเคยเจอแบบเป็น A4 แล้วเราพับครึ่งใช่ปะเป็นสมุดเล่มเล็กใช่ปะ แต่คุณครูอยากให้นักเรียนอะ เอาสมุดวาดเขียนเล่มใหญ่อะ เล่มใหญ่มันจะเป็นเล่มใหญ่ใช่ปะนักเรียนพับครึ่ง นักเรียนพับครึ่งเหมือน A4 อะพับครึ่งอย่างเงี้ย พับครึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ซ้อนกันสองแผ่น มันก็จะเป็นสมุดเล่ม มันเป็นเล่มใช่ป่ะแต่มันจะเป็นไซส์ขนาดสมุดวาดเขียนเล่มใหญ่พับครึ่งถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมนักเรียนเข้าใจครู
ถูกค่ะ
เนี่ยสมมุติว่ามันประมาณไซส์ขนาดเนี้ยใช่ป่ะอันนี้เขาเรียก A3 ลูกอันนี้เขาเรียก A3 เป็นงาน A3 เนี่ย100 ปอนด์ A3 หนูก็เอามาพับครึ่งแบบเนี้ยลูกเอามาพับครึ่งแบบเนี้ยใช้สองแผ่น ใช้สมุดวาดเขียนก็ได้ เล่มหนึ่งอะสมุดวาดเขียนมันมีตั้งหลายแผ่นใช่ป่ะแต่คุณครูขอแค่สองแผ่น ขอแค่สองแผ่นแล้วหนูก็พับครึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแม็กหมุดเอาเย็บ เหมือนที่เราเย็บพวกสมุดเล่มเล็กอะเอากดกับ ยางลบเอามันก็จะได้เป็นเล่มพอเป็นเล่มปุ๊บนักเรียนก็ทำเป็นโปรเจกต์ชิ้นงานเลยเอาความสามารถใส่ไปเลยเรื่องของ Scratch ทำส่งคุณครู เอาไซส์นี้นะ ไซส์ขนาดใหญ่นะ ไซส์สมุดวาดเขียนอะไซส์ A3 ขนาดใหญ่ พับครึ่งสองแผ่นซ้อนกัน ซ้อนกันทำเป็นเล่มทำเป็นหมุดเล่มมา เอาไอเดียเอาความสามารถเอาฝีมือเอาทุกสิ่งทุกอย่างลงมาใส่ในโปรเจกต์นี้ได้เลย โชว์ฝีมือแบบอลังการงานสร้างสุดความสามารถของนักเรียนได้เลยค่ะ ให้เวลาเต็มที่เลยนะ Scratch นะโปรเจกต์ชิ้นนี้นะ ให้เวลาเต็มที่เลยลูก ส่งได้ ถึงนี้เลยนะคะ สิงหา กลางเดือนกันยาได้เลยนะ ในแต่ละชั่วโมงครูจะขอดูความเคลื่อนไหวว่า เอามาโชว์ครูหน่อยครูคะนี่ไงหนึ่งอาทิตย์ของหนูโปรเจกต์ของ Scratch หนูถึงนี้แล้ว โปรเจกต์นี้ถึงนี้แล้ว นักเรียนไม่อึกอักโผล่มาส่งงานนะ เดี๋ยวนักเรียนขี้เกียจแล้วงานมันไม่สวย คุณครูจะให้คะแนนความคืบหน้าของแต่ละอาทิตย์ หรือถ้านักเรียนจะปิดเป็นความลับ กลัวไอเดียการทำโปรเจกต์ของหนูรั่วไหล หนูส่งรูปละบุคคลมาเลย ส่งส่วนตัวมาเลย ส่งมาให้ครู แล้วก็ครูคะนี่คือความคืบหน้าของอาทิตย์นี้ค่ะ หรือหนูอัดเป็นคลิปมาลูก ถ่ายเป็นคลิปมาคุณครูคะเนี่ยคือความคืบหน้าของอาทิตย์นี้ ถ่ายเป็นคลิปมา คุณครูคะนี่คือความคืบหน้าของอาทิตย์นี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่หายไปแบบ2 อาทิตย์ แล้วก็มาส่งเลย3 อาทิตย์มาส่งเลยไม่ได้นะหนูต้องรายงานทุกอาทิตย์ให้ครูนะ การนักเรียนแบบขี้เกียจเดี๋ยวก่อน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 ไม่ได้ทำเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจนแบบ ไม่ทำอ่ะ นะโปรเจกต์นะคะโปรเจกต์ ดูความอลังการของเด็กห้องนี้สิแบบ รอชมความ perfect โอเคนะ วันนี้งานมี2ชิ้น ที่จะต้องส่งคือ1งานกลุ่ม ใบงานที่เป็นภาษาจีน2งานเดี่ยว ใบงานที่เราทำกันเมื่อกี้เนี่ยแล้วมันมีข้อผิดพลาดให้นักเรียนกลับไปทำมาใหม่ ให้ได้เต็มทั้ง10เต็ม10ทั้ง2ใบงาน และสิ่งที่3ที่สั่งสามารถส่งได้ถึงเดือนกันยา เดือนกันยา ให้ วันนี้เราวันที่26เราจะรับงานกันอีกทีประมาณวันที่26ให้เวลา1 เดือนเห็นปะ สั่ง26สิงหาให้ส่ง26กันยาแต่ต้องรายงานทุกอาทิตย์ ความคืบหน้าเป็นไงโชว์ฝีมือมาให้เต็มที่ รับทราบนะคะที่รักใครไม่ทราบใครไม่เข้าใจ เข้าใจดีโอเคไหม โอเคไหมโอเคไหม โอเค ณัชนนท์กับเฟิร์สไม่โอเค ส่งสัญลักษณ์มาหน่อยเร็ว โอเคไหมคะ โอเคไหมคะคุณณัชนนท์กับคุณณัฐวงศ์อ่ะโอเคณัชนนท์หลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ณัชนนท์ส่งสัญลักษณ์โอเคให้คุณครูหน่อยโอเคดีมากอ่ะเด็กๆสำหรับชั่วโมงนี้ก็โอเคเท่านี้ค่ะอ่ะใครเป็นหัวหน้าบอกทำความเคารพหน่อยเร็วอ้าวหายไปเลย
หัวหน้าไม่ได้เข้ามาค่ะ
มาเลยค่ะ ใครก็ได้ค่ะ ต้นเสียงอยากฟังนักเรียนเคารพคิดถึงจังเลยอะ อ่ะเร็ว
สวัสดีครู
ตาสาวๆเขาเกี่ยงกันเร็วตาเร็วนักเรียนทำความเคารพเร็วตาเร็ว
นักเรียนทั้งหมดความเคารพ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่รู้จะใช้คำไหนเลยเนาะไม่ได้เปิดนาน โอเค สวัสดีค่ะลูก เจอกันชั่วโมงต่อไป อาทิตย์หน้า